เจ้าตุ้ยของงานนั้นไปแล้วทันไหมนะ เอาตามไปคันนั้นไปแล้ว
ทำไมต้องต้องไปใหญ่สองเนี่ย
เอา bye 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 รถไปแล้ว
พ่อ พ่อคันใหญ่เมื่อกี้มันเป็นไหนวะ
คันเนี่ยเขาไปเอาของลงก่อนของก็เต็มหลังรถเลยครับพี่ติว อุ้ยไปแล้วสามคันครับ นี่คันนี้คันที่สี่ครับโอ้คันที่สี่ปีนถนน โอ้คันที่สี่ไปแล้วเดี๋ยวจะเอา ไปลงที่วัดนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันโอ้มีอยู่สี่คันเลยบ๊ายบายรถเครนบ๊ายบายรถเครนปีนถนน โอ
โอ้มีคนด้วย
้ โอ้
พ่อ พ่อพ่อตีตี
ครับ
รถไอาย
โอ้จะเอาลงตรงนั้นแหละครับโอ้ตีตีมา โอ้ยลอยไปแล้วครับโอ้ยแรงเยอะจังเลยโอ้เย่เย่
หมุนหมุนเลย
โอ้
หมุนมาเออเอาไปบ้างโม่กันเนี่ย
อายุโทรศัพท์พ่อ
เป็นเลยขนาดเราบอกว่าให้ รถเกียร์เตรียมไว้เนี่ย
พ่อ
เราใส่เหล็กแบบตับ เกียร์
โอ้ยลงแล้วลงแล้วพี่ติ๋วโอ้ยเฮ้ย
คู่หน้า
ใหญ่มากเลย
เดี๋ยวที่ว่าจะเกิดเราตั้ม เกิดเราตั้ม
โอเค
โอ้ยลงใกล้ๆเลยเราเลยครับโอ้
ว่า
โห ลงลงลง โอ้ ครับ เดี๋ยวจะมาลงใกล้ๆเราเลยนะครับโอ้ยยกมาแล้วครับ ลกลอยฟ้ามาแล้วครับโอ้ย ถ้า
ก็ก็ก็
ถ้าคนยกไม่ไหวเลยนะครับเนี่ยเตียวดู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 ถ้าคนยกไม่ไหวเลยนะ โอ้กำลังจะขนกลับวัดครับ ไหนนะ
แนวรักไข่
นะอาจับฟ้าจับฟ้า ดูรถใกล้ๆปะ เอ้า โอ้ยรถคันใหญ่มาเลยครับดู
ว้า
อ๋อพี่เตี้ยจะไปขับรถเองเหรอเนี่ยโอ้ยคันใหญ่รถเครน ดูดูดู
พ่อ
โอ้มาคันใหญ่เลย
พ่อคันใหญ่อย่ามาทำอะไร
คันใหญ่ก็จะมาขนต้นไม้เหมือนกันครับ โอ้ไปแล้วไปแล้วคันใหญ่
พ่อมา มาขนต้นไม้ยังไงอ่ะ
โอ้ดูดูเขาจะขึ้นต้น ต้นไม้ครับ
พ่อ พ่อที่ขับรถเองเป็นเหรอ
เอาไม่เราไปโบกรถให้เขา โอ้ดูรถรถคันนี้ก็จะขึ้นนะครับ โอ้ยจะขึ้นแล้วก็ระวังระวังหลบเร็วหลบเร็วเจอ
พ่อพ่อพ่อหนู เนี่ย
โอ้ตามมาแล้วตามมาแล้วรถคันนั้นตามมาแล้วรถคันนั้นก็ตามมาแล้วเต้ ตามมาตามมาตามมาโอ้คันนั้นไปแล้วเต้เต้ยสองคันนั้นไปแล้วทันไหมนะ เอาตามไปคันนั้นไปแล
ทำไมต้องต้องไป้จากทางนี้
ว เอา bye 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 รถไปแล้ว
พ่อ พ่อคันใหญ่เมื่อกี้มันเป็นไหนวะ
คันเนี่ยเขาไปเอาของลงก่อนของก็เต็มหลังรถเลยครับพี่ติว อุ้ยไปแล้วสามคันครับ นี่คันนี้คันที่สี่ครับโอ้คันที่สี่ปีนถนน โอ้คันที่สี่ไปแล้วเดี๋ยวจะเอา ไปลงที่วัดนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันโอ้มีอยู่สี่คันเลย โอ้โหโว้โว้โว้โว
พ่อ้
ครับ ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
พ่อรถรถแค่นายคันนี้แล้ว
ครับ
คันที่สาม
เหรอ บ๊ายบาย
รถแคนคันที่สามอันนี้ที่หนึ่ง
อันนี้คนขนของไปแล้วครับคนขนของไปแล้ว
อันนี้คัน ที่ หุ่นแอร์
ไหนนะไหน เอาพูดให้ฟังดิ รถกี่มีกี่คันเล่าให้พ่อฟังดิ
หนึ่งสองสาม สี่
มาสีมาดูรถเครนกันครับรถเครนรถเครน
พ่อไปขึ้นรถเค
ไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นอยู่วัดครับรถเครนเดี๋ยวเราก็ไปจอดที่วัดครับ โอ้ bye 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 รถเครน bye bye รถเครนปีนถนน โอ
โอ้มีคนด้ว้ย
โอ้
พ่อ พ่อพ่อสีสี
ครับ
รถไอสีแล้วแล้วไฟสีเขียวต้องเต็มน้ำมันกันนะพ่อ
แล้วครับ
เต็มน้ำมันแล้ว
อ๋อมาถึงตอนเราจะเอาลงแล้วนะครับโอ้นี่พื้นที่ที่เราจะปลูกนะครับ ที่วัด วิมลนิวาสนะครับจะทำสวน โอ้ต้นนี้ลงมาเรียบร้อยครับ กำลังเพาะ โอ้ใส่ปุ๋ยอย่างดีเลย โอ้แต่ยอดมาไม่น่าเชื่อครับมียอดด้วย กำลังเอาลงกันครับ
ตัวพูดหน่อยๆเนี่ย รอบเอาลงรอบนึงละ ไปลง งามเลย
โอ้กำลังเอาลงเลยพี่เตียว โอ้ รถเครนเก่งมากเลยครับรถเครน
ตั้งแต่ต้นจาน มีดอกแดงๆด้วย ดอกแดงดอกขาว ตัดตัดกันงามเอาไว้
เอ๊
โอ้นี่ไงจะเอาลงแล้วครับโอ้ยโอ้ย เอาพี่เดียวใหญ่เดียวเว้ยดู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  โอ้จะเอาลงตรงนั้นแหละครับโอ้สีสีมา โอ้ยลอยไปแล้วครับโอ้ยแรงเยอะจังเลยโอ้เย่เย่
หมุนหมุนเลย หมุนมาเออเอาไปบ้างโม่กันเนี่ย
โอ้
หมุนมาพี่ หมุนหางมาพี่
โอ้ย โอ้ แรงเยอะจังเลย โอ้เสียกปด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  โอ้วางลงแล้วครับวางลงแล้วครับ
ไป
จะเอาลงแล้วครับนี่ผูกเชือก
ไปมันไม่อยู่นั่น ไปมันไม่อยู่นี่แค่บินไปอยู่ ปังปังปัง
ป้าผูกเชือกผูกเชือก ดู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 
ไม่ต้องผูกเชือกอ่ะ
ผูกเชือกเพราะว่า จะได้ยกลงง่ายๆครับผูกเชือกเสร็จก็ลงเลย เนี่ย พี่ติวไปเล่าให้เพื่อนฟังนะอยู่โรงเรียนพี่ติวอ่ะพี่ติวไปดูรถเครนยกต้นไม้ได้ ใช่ไหม
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
ว่าอายเช็ด
อายเพื่อนโอ้ยอายเพื่อนทำไมล่ะ
ไอ้ทำไมสุดยอดแล้ว
เออสุดยอดนะไม่มีใครได้ดูนะพี่ติว ปกติเราต้องไปดูในทีวีนะเนี่ยวันนี้เราได้มาดู จริงๆเลยโอ้โอ้โอ้เสือกฟุยไปแล้วนะ เสือกฟุยโอ้รถไหลครับรถไหล อ๋อ โอ้หนักแล้วโอ้โอ้เคน แข็งแรงมากครับเคน เออ
เจ๊เจ๊เจ๊ มันเป็นเสียงเรียกเลย
อ้าวรถออกแล้ว <coughs>
ว่า
อ่ะ
เราใส่หนึ่งแบบปั๊บ
โอ้ยลงแล้วลงแล้วพี่ติ๋วโอ้เฮ้ย
ผู้นะ
ใหญ่มากเลย
เ
อยากที่จะว่าแต่เกิดเราตั้ม เกิดเราตั้ม
เป้
โอ ยลงใกล้ๆเลยเราเลยครับโอ้
ว่า
โห ลงลงลง โอ้
แล่นน้อยเดียวก็ได้มารถเกียร์
มายิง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 ว่า
จากเรา แวนรถเรา
มา ว้าว ว้าว
โอ้คันใหญ่มากเลยพี่เตียว
สาม
ดูดิ รถเครนยักษ์ไหมเนี่ยเพราะว่า
แรก
เพราะว่ารถเป็นรถเครนยักษ์ไหม
ตอนแรกนึกว่ารถเดียว
แต่แต่แต่ทำไมหัวมันน้อยจัง
น้อยจัง
ทำไม
ก็หัวเอาไว้สำหรับคนนั่งเฉยๆ
ทำไมหัวมันเล็กจัง
หัวเล็กเพราะว่าคนขับต้องตัวเล็กครับคนใหญ่ๆขับไม่ได้นะพี่นิกกี้เนี่ยขับไม่ได้นะพี่นิกกี้
ใช่ ทำไมอ่ะ
เพราะพี่กี้ตัวใหญ่ พี่ทิวขับได้ไหมพี่ทิวตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ทิวตัวใหญ่ก็ติวก็ขับไม่ได้นะ ติวตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยแหละ
โอ้ยย้ายที่แล้วครับ
เลื่อนอันนี้ไว้ครับ ยับตัวนี้ออก ตอนตอนบ้านตัวไหน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็
โอ้ย้ายไปอีกคันหนึ่งแล้วครับ คันหนึ่งอยู่ไกลๆครับบังอยู่ครับครับ เดี๋ยวจะมาลงใกล้ๆเราเลยนะครับโอ้ยกมาแล้วครับ ลกลอยฟ้ามาแล้วครับโอ้ย ถ้า
ก็ก็ก็
ถ้าคนยกไม่ไหวเลยนะครับเนี่ยเตียวดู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 ถ้าคนยกไม่ไหวเลยนะ เตียวมาดูแล้วเตียวโอ้ยถ้าคนยกไม่ไหวเลยนะเนี่ย ครับเราไปดูไปยืนข้างเรา
ไม่เสีย ขี่
ไปยืนข้างลงอาก็ได้นะ โอ้ยลงแล้วครับลงแล้วครับโอ้ยลงแล้วครับตุย โอ้ยโอ้ยลงแล้วครับวางแล้ว
พ่อเขาแย่
เย้
ลิงลิงลิง
โอ
พ่อ้รถของเตี้ย
ย รถของเที่ยวอีกคันหนึ่ง อ้าวลงเสร็จแล้วครับลงที่หมายแล้ว เขาบอกเย่เย่เขาบอกโอเคโอเค เขาบอกโอเคปลดได้เลยปลดได้เลย
ไม่
เดี๋ยวตอนนี้รถเครนก็จะเก็บนะครับ รถเครนก็จะหดตัวเตียวเตียวดูรถเครนหดตัวนะเตียว อ่ารถเครนจะหดตัวจากยาวๆให้เหลือสั้นนิดเดียวเลยนะครับ อ่าหดตัวแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมมีอันหนึ่งลงมาแล้วหดตัวแล้วครับเย้หดตัวแล้ว
ไหน
หดตัวแล้วยังไงรถเครนหดตัวแล้วโอ้
ไหนพ่อ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม จะมีลูกดิ่งลูกดิ่งลอยลงมา ลูกดิ่งลอยลงมาเท่ากัน
ไหนอ่ะ
แล้วก็จะหดเนี่ยนะ หดเข้าไปเป็นลูกดิ่ง โอ้ลูกดิ่งหมุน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 เขาใช้อะไรหมุนไม่รู้พี่เตียว
พ่อ
โอ้เท่มากเลยเขาทำได้ไงอ่ะ เอาเอาหมุนเก็บไปแล้วอ่า โอ้รถเครนหดตัวได้ครับจากยาวๆหดเหลือนิดเดียวครับ
พ่อ
นะ
เขาเขา เขาอะไรหดวะ
เข้าใช้เครื่องยนต์ครับ
เหรอ ข้าง
ใช้เครื่องยนต์หมุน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 นั่นไงนั่นไงหมุนหมุนหมุน
ตรงนี้ล่ะ ข้าง ข้างข้างข้าง ข้างหลังล่ะ
อ่าใช่หมุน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  โอ้
ข้าง
เอ้ย
พ่อ
ครับ
พ่อมันมันจะไปกลับบ้าน
นี่ใช่เขากลับบ้านแล้วอ้าวพี่เตียว bye bye แล้วเดี๋ยว bye bye เดี๋ยวรถเครนจะไปขุดต้นไม้ต่อนะครับ
มัน ดี
อ่ะสวัสดีครับกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอฟซี
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ